เราอยากจะเล่าเรื่องนี้เพราะว่าแบบมันก็แบบเอาความจริงก็คือมันก็มีคนที่รอดแล้วก็มีคนที่แบบไม่รอดอะไรเงี้ย
และเรา
ผมไม่รอด
<laughs> แต่เราแต่งเพลงรักแท้ไม่แพ้ระยะทาง
ใช่
โอเคโอ้
ผมชอบดูอุลตร้าแมนมาก
อุลตร้าแมนอะไรคะ
อุลตร้าแมนโอ
ที่ชอบที่สุด
อุลตร้าแมนไดนารู้จักไหม
โอ้เคยได้ยินมั้ยคะใช่นี่ข้อคอสมอสค่ะ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
<laughs> เหมือนแต่ว่าสายเดียวกันไง
หน้าที่หน้าเด็กๆหน่อยวะครับ คอสมอสที่หน้าเหมือนพี่เด็ก
<laughs> อุ้ยช็อตเลยเมื่อกี้ช็อตเลยหน้าเด็กๆนี่กำลังคิดอยู่คอสมอสมี3ร่างซะด้วย
ตอน
เย้
สวัสดีชาว BMAXZ ทุกคนนะคะ ตอนนี้คุณกำลังรับชมรายการ BMAXZ
BMAXZ Talk
สวัสดีค่ะปัญญาค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
มิ้นท์ The Glass Girl ค่ะเดี๋ยวให้ศิลปินของเราแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆ BMAXZ ผม BONDLOON ครับผม
เย้
เย้
แน่นอนแน่นอนว่าวันนี้BONDLOONมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่
ครับผม
ครับผม
ซิงเกิลใหม่ชื่อว่าอะไรคะ
ซิงเกิลใหม่ชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้ระยะทางครับ
เอ้ย
ภาษาอังกฤษก็คือ LDR
เพราะคำว่ารักเธอ ไม่จำเป็นต้องหาระยะทางแค่ความอ้างว้างก็ทำให้ฉันรู้สึกข้างใน
LDR
เราขอฟังก่อนได้ไหมว่าเพลงนี้เขาแบบเป็นอะไรยังไงให้แฟนๆได้ฟังกันหน่อย
ฟังเฉยๆไม่ได้ ต้องมีกีตาร์ด้วยเดี๋ยวเราจะเสกออกมา
ยังไงคะ อ๋อแล้วก็เสกมา
เสกกีตาร์ออกมานะคะ
ได้ครับ
ทำท่าถือรอค่ะ
ทำท่าถือรอค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวรอ
ถือรอ 1 2เย
อ่ะหนึ่งสอง เย้
้มาแล้ว
รอดวงการมายา
โชว์สักหน่อยค่ะ
เพราะคำว่ารักเธอ ไม่จำเป็นต้องหาระยะทางแค่ความอ้างว้างก็ทำให้ฉันรู้สึกข้างใน มันทำให้ฉันได้รับได้รู้ซึ่งในความหมายว่าฉันคนนี้รักเธอมากแค่ไหน รักที่ไม่มีข้อแม้ แม้ว่าตัวจะห่างกันสักเพียงไหนไม่ทำให้ใจของฉันรักเธอได้น้อยลงเลยเพราะเธอมาไว้โลกทุกวันนี้รักเธอไม่เคยแพ้ระยะทาง
อู้
ประมาณนี้นะครับ
นอกจากจะหน้าตาน่ารักแล้วยังเสียงน่ารักด้วยเอ้ยสุดยอดไปเลย
ครับผม โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แน่นอนว่าเสกกีตาร์มาแล้วต้องเสกกลับด้ว
ขอบคุณครับ
<laughs> อ๋อเสก
ย
อ่า
กลับอีกทีนึงเหรอเอา 1
ได้
หนึ่งสองสาม
2 3 นี่หายไปแล้ว
เย้ หัวแล้ว
ให้มันเป็นหน้าที่ของคนตัด
คนตัดต่อ
เดี๋ยวต่อ
ต่อเราก็ปล่อยไป
ร้องเพลงมาแล้วขนาดนี้ต้องพูดคุยกันเรื่องเพลงสักหน่อย
เออ ใช่
ได้ครับ
แล้ว
ครับ
ได้
อ่า
สำหรับเพลงนี้เรามีแรงบันดาลใจมาจากอะไรทำไมถึงแต่งเพลงนี้ขึ้นมาคะ
ครับ เอาจริงๆเพลงนี้ผมเขียนตอนที่แบบผมแบบได้มีโอกาสไปเรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษครับแล้วก็เขียนมันรู้สึกว่าแบบเราเคยมีความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันระยะไกลอะครับแล้วก็เราเห็น
อื ม
ทั้งเพื่อนแล้วก็แบบคนรอบตัวเราที่นู่นอะไรเงี้ยแบบมีความสัมพันธ์แบบลักษณะเดียวกัน
อ่า
อะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบเราอยากจะเล่าเรื่องนี้เพราะว่าแบบมันก็แบบอ้าวความจริงก็คือมันก็มีคนที่รอดแล้วก็มีคนที่แบบไม่รอดอะไรเงี้ย
และเรา
ผมไม่รอด
เอ้ย
<laughs> แต่เราแต่งเพลงรักแท้ไม่แพ้ระยะทาง
ใช่
โอเค
แต่มันก็มีคนที่รอดไงหมายถึงว่าแบบคือหมายถึงว่าแบบว่า
อ๋อโอเค
มันก็แบบว่าแล้วแต่ <laughs> แล้วแต่แบบแต่ละคู่อะไรอย่างเงี้ยครับมันแล้วแต่คู่
อืม
แบบอยากให้คุยกับคู่ของตัวเองเยอะๆ
อืม
ก็แบบ ก็รู้สึกว่าแบบอยากจะเล่าสิ่งที่มันรู้สึกว่าแบบตัวมันแบบคือการที่เราแบบ คือเรารู้สึกว่า เอ่มคำว่าความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้เกี่ยวกับระยะทางแบบเป็นปัจจัยหลักหมายความว่า
อืม
การที่เราแบบจบความสัมพันธ์กับคนก่อนๆมาหรือว่ากับแบบเพื่อนเราที่เราแบบเจออะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาจบกันด้วยไม่ได้ระยะทางอะครับมันเป็นเรื่องของแบบการที่เราไม่เข้าใจกันแบบหรือว่าเขาไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
อื ม
แต่ว่าคนที่รอดก็คือเหมือนแบบเขาเข้าใจซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะเล่าว่าแบบบางทีสมัยเนี้ยมันแบบว่าระยะทางมันไม่อาจจะไม่ได้ทำให้ใช่อาจจะไม่ได้มีผลกับว่ารักเราจะต้องอยู่ต่อหรือจบลงประมาณนั้นประมาณนั้น
อืม อืม อื มโอ้นี
ก็เลิศนะเป็นความแบบเชื่อมั่นว่า
่ อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยไกลกันก็ยังรักกันได้เหมือนเดิมอ่
เออประมาณนั้นประมาณนั้น
แต่ shot feel เมื่อกี้มากคือแต่ของผมไม่
า
ไม่รอดผมไม่รอด
รอดนะ แต่ของเพื่อนก็คือรอดโอเคก็คือรวมๆกันจะเป็นเพลงนี้
<laughs> ใช่ใช่
เรารู้สึกว่ามีส่วนไหนที่มันได้แบบคำหรือประโยคที่มาใช้แบบมันยากไหมสำหรับเราในการแต่งเพลงเนี้ย
อ๋อ จริงๆแบบผมเริ่มเขียนจากที่มันเป็นภาษาอังกฤษก่อน
อ๋อ
แล้วทีนี้แบบ รู้สึกว่าแบบอยากให้คนไทยเข้าใจได้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยพยายามใช้เวลาในการหาคำมาลง แบบเพื่อที่จะแบบ
อืม
ให้แบบมันย่อยง่ายอะครับพี่เพลงมันเข้าใจได้แล้วก็ย่อยง่ายแล้วก็คนที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องแบบคนละประเทศอะไรเงี้ยครับแบบคนที่แบบอยู่แฟนอยู่ภาคใต้แบบแฟนอยู่ภูเก็ตอยู่สุราษฎร์เงี้ยแต่เรา
อืม
อยู่ภาคกลางหรือว่าแบบ
แล้วอยู่เชียงใหม่อย่างนี้ได้ไหม
อยู่เชียงใหม่ก็ได้
โอเค
<laughs> อยู่อีสานอยู่อุบลอะไร
<laughs> อ๋อโอ
อ่
ก็ได้หมดเลย
เคโอเค
า
อะไรเงี้ย
อยู่ตรงไหนก็ได้
อยู่ตรงไหนก็ได้อยู่ไกลกัน
ใช่อยู่แต่ว่าแค่แบบอยู่ไกลกันอะไรเงี้ยแบบแฟนอยู่บางนาเราอยู่แบบหัวลำโพงเงี้ยก็ได้
อ๋อ อ๋อแล้วถ้าเกิดแฟนอยู่หลังประตูเราอยู่หน้าประตูอย่างนี้ไกลไหมไกลอยู่มันมีช่องว่างอยู่
ประมาณนั้น ได้ ได้ ยังว่างอยู่
<laughs> ช็อต feel สุดๆยังไงต่อ
แต่ก็คือทั้งเพลงนี้เราเป็นคน produce เองหมดเลย
อ
ใช่ใช่ครับทำเอง
ืม
เริ่มตั้งแต่อะไรบ้างคะเหมือนจะแบบ ทั้งหมดเลยเรียกว่าได้
เริ่มตั้งแต่จริงๆก็เริ่มตั้งแต่แบบเรามี concept อะไรเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำเพลงให้มันค่อนข้างจะแบบ mainstream แล้วก็แบบ commercial ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยในเรื่องของ แนวดนตรีอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเราก็แบบบวกกับเราชอบแนวดนตรีที่มันเป็นป๊อปอะไรอย่างงี้นิดนึงก็เลยใช่ฟังง่ายสบายสบายอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
อืมฟังสบาย
เออก็อยากทำให้มันออกมาเป็นป๊อปอะไรอย่างเงี้ยจริงพอเราอยู่ที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยครับ equipment บางอย่างมันอาจจะไม่ได้แบบ handy ขนาดนั้น ก็อาจจะแบบมีเพื่อนที่อาจจะช่วย arrange บ้างในบางมุมในการที่แบบแค่เสียงกีตาร์ intro อย่างเงี้ยครับบางทีเราใช้เวลาเลือกแบบ นานมากอะไรเงี้ยกว่าจะได้พี่เข้าใจไหมคือแบบว่าคือมันกว่ามันจะแบบว่าแบบกว่าจะมันออกมาได้อะไรเงี้ยเราไม่สามารถแบบหยิบกีตาร์เสียบปุ๊บแล้วมันได้เลยอะไรเงี้ยมันต้องผ่าน
อ่า เออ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 
มีคนช่วยก็อาจจะทำให้ง่ายขึ้น
ใช่ ไม่ไม่ใช่ใช่มันแบบมันอาจจะเรื่องของเพราะว่าแบบการที่เราอยู่ที่นู่นเรามันถึงว่าแบบด้วยเราไปเรียนด้วยครับมันก็เลยแบบอาจจะต้องแบ่งเวลานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพลงมันก็เป็นส่วนที่เราแบบเรารักในอาชีพนี้จริงๆเราก็เลยแบบว่าทำมาเพื่อแบบอย่างน้อยมันแบบมันมีความสุขกับที่ได้ทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยสุดท้ายแล้วแต่ว่าผมก็ทำเองทั้งหมดจนกว่าแบบมีเพื่อนมีทำอะไรแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็มาเช็คงานของเราเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จบที่ผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะ อู
พูดถึงเรื่อ้งเรียนเรียนเกี่ยวกับสายนี้ด้วยใช่ไหม
เออ
เรียนเกี่ยวกับคือแบบเทคนิคมันอาจจะไม่ได้แบบตรงเป๊ะขนาดนั้นแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่แบบมันเป็นอุตสาหกรรมของเสียงนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ
อือหือ
ชื่อคณะอะไรนะคะ
คณะ Sound Engineer เลยครับ Engineer and Production เป็นวิศวกรครับแต่ว่าเรื่องเสียงแต่ผมไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นวิศวะอะไรขนาดนั้น
อื มโอ้
พอเข้าใจเรื่องของเทคนิค
อ่า
ใช่อะไรเงี้ย ในห้องก็แบบมี
ยากไหม
อืม
เพื่อนแบบเป็นคนแบบ British หมดเลยแล้วก็แบบ ผมก็นั่งฟังอาจารย์พูดแล้วก็แบบอะไรของแม่งวะแบบ
สำเนียง
<laughs> อ่
British
แรกๆก็ฟังไม่ค่อยออกหลังๆก็แบบเออเริ่มเข้าใจเขาแล้วก็แบบเริ่มเรียนรู้แบบว่าคนอังกฤษเขาแบบมีวัฒนธรรมไงผมเอเชียคนเดียวในคลาสอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ
า โอ้
ก็เลยอาจจะแบบ distinct ประมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเข้าใจว่าแบบเออเขาอาจจะไม่ได้ชอบอาหารแบบเราอาจจะไม่ได้ชอบอะไรแบบเราแต่แบบพอเราเขียนเพลงที่มันเริ่มจากภาษาอังกฤษก่อนอะแล้วมันมาเหมือนแบบถูกแปลให้มันเป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะแบบว่าเข้าใจได้ง่ายทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติอะไรเงี้ยครับ
อืม โอ้
อ๋อมีความเป็นแบบผสมผสาน
ใช่แล้วอยากรู้เลยว่าที่มาที่ไปของตัวเราที่แบบ
ใช่ใช่ ครับ
ก้าวเข้ามาเป็นศิลปินอ่ะมันแบบมันจุดเริ่มต้นมาจากอะไร
ครับ จุดเริ่มต้นมาจากที่ เอาจริงๆก็คือเหมือนแบบเมื่อก่อนผมเล่นฟุตบอลแบบจริงจังอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเจ็บหัวเข่าอะไรหนึ่งเพราะว่าแบบแข่งเยอะอะไรเงี้ย
อือหือ อืม
ก็เลยแบบหันมาเล่นดนตรีก็เริ่มเรียนแบบเบสกลองอะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็กีตาร์แต่เมื่อก่อนเล่นเบสแบบจริงจังครับแล้วก็ พอจบมปลายอะไรเงี้ยต่างคนก็แยกย้ายนะผมก็ตอนนั้นโควิดมาพอดีก็เลยแบบเหมือนได้
อืม
gap year มันปีนึงอะไรเงี้ยครับก็เริ่มทำเพลงแบบจริงจังด้วยตัวเองเริ่มไปเรียนร้องเพลงจริงจังเริ่มแบบ เขาเรียกอะไรอะ แบบ ตั้งใจว่าเราจะมาทางนี้อะไรเงี้ยพอประเทศเปิดก็มีโอกาสเหมือนจับพลัดจับผลูได้ไปที่นู่นอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเหมือนไปใช้ชีวิตด้วยแล้วก็ทำเพลงไปด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อคือตัวเรานี่เกี่ยวกับระยะทางหมดเลยนะ
ใช่
<laughs> มันเข้ากับเพลงหมดเลยอะ <laughs> คือเราแบบเจาะทุกเรื่องว่าอ๋อระยะทางมันแบบทำให้เกิดสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้
ใช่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 
เออมันก็แบบ
ไม่ใช่แค่ระยะทางระยะเวลาด้วยแบบว่า
<laughs> เออใช่ใช่
ใช่ใช่
เออใช้เวลา
อ๋อก็เลยทำให้เราเข้ามาเป็นศิลปิน
ใช่ครับแล้วก็แบบเหมือนพอเมื่อก่อนผมปล่อยผลงานแบบ
อืม
แบบชอบผมชอบผมก็ปล่อยเลยอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าแต่ว่าพวกนั้นแบบผมรู้สึกว่าแบบมันอาจจะแบบมันอาจจะไม่ได้เราอาจจะไม่ได้ชอบเพราะเราแบบโตขึ้นมานิดนึงเงี้ยแล้วเราหันไปกลับไปฟังมันแบบเอ๊ะทำไมกูทำอะไรไปวะคือแบบผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ
เอออืม
เอองั้นเราลองเก็บดีกว่าอะไรเงี้ยผมก็แบบเก็บลิงก์ไว้อย่าเพิ่งไปตามดูนะ
อ๋ออ๋ออ๋องั้นไปเปิดดูกันนะคะทุกคน
<laughs> เดี๋ยว วันหนึ่งถ้าอยากดูเดี๋ยวบอกมาเดี๋ยว <laughs> อาจจะ
อ๋อ
ทั้งหมดตอนนี้ที่แต่งนี่มีประมาณกี่เพลง
อืม อืม
ถ้าแบบมี demo ไว้ก็จะประมาณ40-50 ประมาณนี้ครับ
โอ้ เป็นเกี่ยวกับระยะทางเหมือนกันไหม
ก็แบบ ไม่ไม่ <laughs> ก็จะไม่ทั้งหมดก็อาจจะเป็น feel แบบเรื่องแบบเพลงเศร้าบ้างเพลงรักบ้างเพลงภาษาอังกฤษเพลงภาษาไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ชอบ
<laughs> โอเค อ่าอ่า
เขาเรียกอะไรอะเล่าเรื่องราวอะไรเงี้ยผ่านดนตรีไปมากกว่าอะไรเงี้ย
อุ้ยอนาคตก็จะได้เห็นแบบผลงานที่เป็นสากล
ใช่ใช่จะมีอาจจะมี
ล้วนด้วยใช่ไหม คิดว่าน่าจะแบบว่าน่าจะใช่ในตัวเราเลยหรือเปล่าใช่ไหม
ก็อาจจะ turn ไปทางนู้นบ้างครับในอนาคตแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนอยากจะโฟกัสที่แบบบ้านเราก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ โอเคบ้านเราเนาะไม่ไกลมาก
บ้าน ไม่ไกลมากครับอาจจะแบบมีแวะไป
อ๋อ อ่ะบ้างโอเคก็ถือว่าได้อยู่
ลาวฟิลิปปินส์บ้างนะ
เคยให้เพื่อนที่เรียนด้วยกันแบบฟังเพลงของ
ฟังฟังครับเพื่อนจริงๆเพื่อนเพื่อนอาจจะเป็นแบบเหมือนเขาเป็น
อืม
British เขาฟังแล้วแบบว่าแบบหูบอลทำไมแบบ you ทำอะไรของ you เนี่ยแบบมันเหมือนแบบว่าคือเหมือนเขาแบบ
อืม
feel แบบว่าแบบคือเพื่อนผมอาจจะเป็นสายวิศวะจ๋ามากๆอะไรเงี้ยแบบ
อืม
ผมอาจจะเป็นสายแบบ musician ประมาณนึงอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนเขาก็ฟังแล้วเขาก็แบบ
อืม
โห you ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเพราะว่าเหมือนเพื่อนผมอาจจะแบบสาย feel แบบวิศวะอะพี่ผมไม่รู้พูดยังไงภาษาไทยแบบ
อืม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 
แต่ว่าแบบเขินเขา
อันนี้เราเรียนวิศวะจริงๆใช่ไหม
น่าจะใช่คิดว่าน่าจะใช่ครับคิดน่า
เรียนจริง
เหมือนอยู่คนละคณะกับเพื่อน
จะใช่
<laughs> มันอยู่เออแต่ว่าอยู่รวมกันใน
ยังไงไม่รู้
ใช่เข้าใจแบบเวลาเหมือนเขาชอบแบบเอามันจะเป็นเพื่อนแบบว่าเขาชอบแบบไปคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยเขาจะบอกเหมือนจะแบบคือแบบคือผมอยู่เมืองเบอร์มิงแฮมอะครับมันเป็นเมืองแบบ
คณะอ่า อืม อืม
เล็กอันดับสองแบบเอ้ยใหญ่อันดับสองรองจากลอนดอน
อืม อืม
ซึ่งแบบมันก็จะมีแบบศิลปินมาเล่นใช่ไหมครับมันก็จะมีพวกแบบมันดี
อ่า
คืนดี
sound effect หรือ
อ่าอ่าอ่า
ใช
คอนเสิร์ต่ใน
คริสบาว
อ่า
งาน
มามีพวกแบบจัสตินบีเบอร์ชาลีพุทธนะอะไรมาเล่นอะไรเงี้ยแบบมันจะมีเหมือน
อืม อืม
arena อะไรเงี้ยเขาก็จะลากผมไปดูบ้างแบบมีเลยแบบวงแบบ
อืม อ่าฮะ
mass วงแบบ niche วงอะไรเงี้ยก็จะแบบชวนมันไปดูบ้างหรือแม้แต่แบบศิลปินไทยมาอะไรพี่โจอี้
อืม อืม
พี่โจอี้มาก็ได้ไปดูแล้วก็มีพี่นนทนนท์มาอะไรเงี้ยครับก็ใช่ใช่ก็แต่ว่าอาจจะเป็นแบบที่ลอนดอนบ้างอะไรเงี้ยก็แล้วแต่งานนะ
อืม อืม
อืม
ใช่ก็มีโอกาส
อืม
มุมมองมันเปลี่ยนไปไหมเวลาเราเรียนแบบวิศวะอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยเสียงอันเนี้ยกล้องมันไม่ถูกต้องมันไม่มี sound effect อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม เออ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 
กลับมาที่บ้านนี่แบบว่าคุยกับแม่ประจำทำแบบแม่ทำไมเสียงทีวีมันเปลี่ยนไปอะไร
นี่เอาสิ
หูมันถึงหูมันถึง
เออ
ทำไม
แล้ว
มาแล้ว
เสียงทีวีมันก้องจังเลยอะไรเงี้ย
คือเราแบบฉีกเลย
คุยกับเพื่อนว่าแบบว่า คุยกับเพื่อนว่าแบบเพื่อนที่ไทยนะครับว่าแบบ เฮ้ยทำไมรถมึงแบบเสียงมันแหลมไปวะอะไรแบบนั้นคือแบบ
เออเออ อันนี้จริงไหมเนี่ยจริงจริงเหรอ
จริงจริงจริง แบบว่าแบบเหมือนแบบพอเราไปได้ยินแบบห้องที่มันแบบดีๆมาอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบอาจารย์เขาแบบ
อืม
เป็น expert ทางด้านนี้จริงๆครับแต่ว่าในแต่ละสายอะไรเงี้ยครับมันก็เลย
อืมอืม
เหมือนแบบว่าเห็นว่าเออเราพัฒนาตรงไหนได้บ้างแบบไม่มันอาจจะไม่ใช่แค่ในตัวเพลงนะถึงด้วยตัวแบบบุคคลด้วยครับในเรื่องของแบบ
อืม อ๋อ
ถ้าเราจะยึดศิลปินเป็นอาชีพหรืออะไรเงี้ยครับมันมี room ให้ขยายเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับมันไม่ได้สิ้นสุดใช่
โอ้
ก็เรียกว่าสิ่งที่คนฟังได้ฟังคือสิ่งที่ดีที่สุด
อืม ใช่
ประมาณนั้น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 
จากเราเออ
ระยะทางไงมันหล่อหลอมให้เราเป็น
เรา เออ
ใช่ใช่ประมาณนั้น
เราใช่ไหมให้ถูกต้องก็เลยจะตกเข้ามาใน MV ซะหน่อยคือแบบอยากมาคุยเกี่ยวกับ
อ่า
MV บ้างว่า
ครับครับ
ตัว MV มี story ยังไงบ้างทำไมถึงแบบออกมาในรูปแบบที่ปล่อยออกไปใช่ค่ะ
ที่เห็นใช่ไหมครับก็จริงๆ MV เป็น feel แบบว่า เหมือนอยากให้แบบนางเอกเงี้ยครับโชคดีได้เหมือนเป็นเพื่อนของเพื่อนของทีมงานอะไรเงี้ยครับเหมือนเขา cast มาแล้วเหมือนชื่อน้องพายครับก็
อืม
เขาบอกว่าแบบเอออยากให้แบบเป็น feel ผู้หญิงแบบเหงาๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะโอเคก็เลยรู้สึกว่ามันก็น่าจะเหมาะกับคอนเซปต์นี้อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่น้องเขาถ่ายครับผมเรียนอยู่ที่อังกฤษ
อ๋อ
แล้วการทำ production ที่นู่นมันอาจจะค่อนข้างจะยากอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเรามีแต่นางเอกอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น
อืมอืม
feel เงาๆไปอะไรเงี้ยแล้วก็แอบบอกก่อนอาจจะมี live session ตามมาของเพลงนี้ใช่ใช่ก็อาจ้
โอ
จะได้ฟังกันเร็วๆนี้ครับ
อ๋อ พรุ่งนี้มันเร็วไปใช่ไหมคะอ๋อโอเค
เย็นนี้นะเราเลยนะ
<laughs> ทีนี้
ทีนี้เลย เออก็รอติดตามกันได้
เออ อ่
ครับ
เออ
าแล้วอย่างตัว MV คือเราได้มีการพูดคุย
ครับ
กับทีมว่าเราอยากได้รูปแบบนี้หรือเปล่าคะหรือว่าทางทีมคิดให้เรา
ก็จริงๆผมการที่เราไปอยู่ที่นู่นนะครับมันพอเราทำงานกับ
อืม
ที่ไทยใช่ไหมครับเราก็ต้องทำงานข้ามประเทศ
อืมอืม
ตลอดอะไรเงี้ยมันก็แรกๆมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง time zone นะครับเพราะว่ามันอังกฤษมันช้ากว่าไทย6ชั่วโมงเงี้ยมันก็เลยต้องแต่ว่าโชคดีที่คนที่ผมทำงานด้วยทั้งแบบด้าน
อืม อืม
audio หรือว่าด้าน
อืม
visual เองก็ตามเงี้ยครับมันเขาเป็นคนที่ทำงานกับเราตั้งแต่ก่อนเราไปครับมันก็อาจจะรู้ใจประมาณนึงว่าแบบเพลง
ค่ะ อ๋อ เราอยากได้อย่างนี้ทำอย่างนี้
ใช่เพลงไอบอลมันจะประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยู่ที่เพลงอยู่ที่อะไรอย่างเงี้ยครับก็มันผมก็จะพิมพ์ทิ้งไว้เลยประมาณนี้แล้วมันก็จะแบบ
อ่า
ให้มาว่าแบบเออมี option นี้ option นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าแต่แบบคือเหมือนแบบมันคุยกับผมกับมันเป็นเพื่อนผมอะมันแบบกูคิดว่าอันนี้น่าจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สุดท้ายก็คุยกันประชุมผ่านซูมผ่าน
อืม อือหือ
Google Meet อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่
ราบรื่น
ผ่านออนไลน์ใช่
เออรับเรื่องคือแบบต่างคนต่างช่วยกัน support กันใช่ไหมทีนี้ก็เลยอยากจะถามอีกอย่างหนึ่งว่าก่อนที่เราจะไปเล่นเกมสนุกๆกันนะคืออยากรู้ว่าความเป็นเรา
ใช่ อืม ครับ
ที่แบบอยากให้ทุกคนจำหรือว่าอยากจะเล่าให้ทุกคนได้ไปติดตามเราอะคือเราอะในศิลปินเป็นแบบไหน
ครับ ก็จริงๆผมอยากให้ ทุกคนแบบ จริงๆก็อยากให้ทุกคนชอบในผลงานก่อนนะครับแล้วก็
อืม
ในตัวบอลจริงก็คือมันผมอยากเป็น feel แบบ ผู้แบบส่งสารทางดนตรีก็คือหมายความว่า เราใช้แบบโมเดลในเรื่องของแบบเป็น Music Portal Gateway ครับก็คือทุกอารมณ์ทุก mood อะไรอย่างเงี้ย มันเพลงของ BONDLOON จะมีเสิร์ฟหมดจริงๆมันจะมีคอนเทนต์เรื่อง
อ๋อ
cover อะไรที่ผมปล่อยไปแล้วเป็นใน live cover เป็นเพลงที่ feel แบบ ว่าแต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับทั้งหมดอังกฤษหมดเลยก็เป็นเพลงแบบ feel แบบคนเหงาๆแบบอกหักมากินเหล้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อื มอืมอืม
เออไปถ่ายบนดาดฟ้า <laughs> รอบที่แล้วก็เลยแบบอยากให้เหมือนแบบว่ารอติดตามจะมี
อืม อืม
cover มาเรื่อยๆในเรื่องของทุกมุมมองแล้วก็ทุกแบบสไตล์อยากให้คนเห็นเราว่าแบบมัน เพลงเราสามารถฟังได้กว้างครับแล้วก็ทุกคนเข้าถึงได้ในตัวเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือสไตล์เราจะไม่ได้ fix มากว่าตัวเราจะต้องเป็นแบบนี้คิดว่าผลงานแบบไหนที่เราชอบเราก็อยากจะปล่อยแบบนั้นใช่ไหม
จริงๆสไตล์อาจจะเป็นเรื่องของป๊อปครับเพราะผมชอบป๊อปแบบโดยส่วนตัวแต่ว่าอาจจะมี
อืม อ่าชอบป๊อป
merge ในเรื่องของ ป๊อปแบบป๊อปร็อกไหมหรือว่าป๊อปฮิปฮอปแต่ว่ายังมีความเป็นป๊อปอยู่เพราะว่า
อืม อ่า
จริงๆผมฟังเพลงตั้งแต่เด็กผมฟังเพลง mainstream มาแบบค่อนข้างที่จะเยอะอะแบบเพลง mainstream ที่แบบเป็นป๊อปอะครับ
อือหือ ค่ะ
แบบ popular music อะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าอย่างเพลง LDR เนี่ยก็คือเราใส่ความเป็นร็อกเข้าไปนิดนึงอะไรเงี้ยกับเพลงที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับก็เพลงที่ผ่านมาอาจจะเป็น
อืม
feel แบบเป็น country หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะคล้ายๆกันอะไรเงี้ยแต่เพลงที่3ต้องรอดูว่าจะเป็นแบบไหน่
นี พูดอย่างนี้พรุ่งนี้ปล่อยไม่ใช่
พรุ่งนี้ปล่อย
<laughs> พรุ่งนี้เลย
<laughs> จะเร็วเกินไปอาทิ้งท้ายสักหน่อยอยากฝากอะไรกับแฟนคลับที่ติดตามผลงานของเราอยากบอกอะไรกับพวกเขาบ้างคะ
ใช่ ก็อย่างแรกเลยก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆครับที่ ให้การ support BONDLOON นะครับแล้วก็
อืม
อยากให้ support กันอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ผมจะเสิร์ฟค่อยๆแบบ
ปล่อยผลงานออกมาเยอะๆใช่ไหมอ่า
ค่อยๆทยอยปล่อยผลงานออกมาเรื่อยๆอยากให้ทุกคนรอติดตามครับ
โอ้เอ้ยเราจะมีได้ฟังแบบเราไปออกงานที่ไหนอะไรเงี้ยไหมเออร้องสดบ้าง
โสดอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อ
ไหม
จริงๆก็พยายามหาหมายถึงว่าพยายามมีอีเวนต์แบบไลฟ์ครับ perform ให้ทุกคนมาเจอกันแต่ว่า
อ่า
ตอนนี้ในเรื่องของแบบเหมือนโควิดเพิ่งมาระบาดด้วยไหมครับหรือว่าเหมือนแบบเหมือนผมมาอยู่ไทยอีก4 เดือนนะครับแล้วเดี๋ยวเราต้องบินกลับไปเรียนปีสุดท้ายใช่
อ๋อ ก็ค่อยๆเนาะถ้าเกิดมีอะไรก็สามารถติดตามเราได้ใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่อาจจะแบบใน โซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยครับก็รอติดตามได้ว่าเราจะมีอีเวนต์อัปเดตอะไรก็ตามในนั้นได้ครับ
อ่า โอเค ไอ้ โอเค ครับ
แน่นอนว่าหอมปากหอมคอแล้วสัมภาษณ์
<laughs> ใช่ครับ
ใช่
กัน
เราจะมาเล่นเกมกันดีกว่าใช่ไหม
เนาะ
เกมของเราคืออะไร
กับช่วงไข่ทองคำบีแม่
ใคร เย้
มาค่ะ
เบิกไข่ก่อน
แน่นอนว่าสิ่งนี้ มันจะมีตัวเลข
อ๋อครับ
ใช
1ถึง 4อยู่แล้ว
่ อืม
ครับ
เลือกหมายเลขอะไรมาค่ะจะได้คำถามจากทางด้านหลังทีม
เออ
อ๋อ
งาน
เดี๋ยวทีม
โอเค
แต่มันจะมีอันนึงที่เป็น
งานจะเป็นคนอ่านให้
challenge อาจจะได้เต้นก็ได้
อ๋อมี challenge ด้วยเหรอ ให้เต้นเหรอ
เออตีลังกาอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไม่ใช่คำถามใช่
เลือกมาสาม
<laughs> สามเลขนะคะสามเลข
สามอันเลยเหรออันนี้อันนี้อันนี้อันหนึ่ง
เอามาเอาค่ะ
อ่ะอันหนึ่งอันก่อนอ่ะอันแรกก่อนละกัน
โอเค
challenge เลยหรือเปล่าเนี่ย
หมายเลขที่ได้คือหมายเลขสี
อ่ะสี่
ครับ
สี่คือ
สี่คือ
หมายเลขสี่นะคะคือถ้าไม่ได้เป็นศิลปินคิดว่าอยากจะทำอาชีพอะไรคะ
ครับ
อ่า
โอ
ไม่
้
อ๋อ
ได้เป็นนักร้องนะศิลปิน
วิศวะมา
วิศวะ
จริงๆผมก็รู้สึกว่าผมน่าจะเป็นหมออยู่โรงพยาบาลอะไรเงี้ย
ข่าวเอ็น
โอ้ยก็ลุก
เฮ้ยหมอนะ
ก็เลย
ได้นะเนี่ย
หมอนะลุกได้เลย
จริงลุกได้เป็นหมอเลย
จริง
อันนี้จริงไหม
ช่วย
หมอสาขาอะไรหมอสาขา
ไม่จริง
ไม่จริงอันนี้เขาบอกไม่จริง
อะไร
ผมเป็นหมอหมอช่วยดูแลหัวใจใครบางคนแล้วกัน
นี่โห
เราเล่นเราเล่น
กลับมาแพรวพราวมากเขาหันมาทางหนูแสดงว่าไม่ใช่ เอาจริงๆจริงๆเราคือ
จริงๆถ้าแบบตอบแบบจริงๆเลยก็คือ
อยากทำเป็นอะไร
ผมไม่มี อาชีพ อื่นเลยครับที่อยากเป็นอะไรเงี้ยแบบเหมือนว่าเราเลือกมาทางนี้แบบจริงๆอะไรเงี้ย
ขายไก่ไหม
ฮะ
ขายไก่พี่
ขายไก่แล้วก็ตัดผมด้วย <laughs> วาดผนังโบสถ์อะไรเงี้ย
ร้องเพลงไปด้วย
<laughs> ร้องเพลงไปด้วย
แบบ จริงแบบก็ถ้าแบบจริงๆก็คือเหมือนแบบว่าตอนแรกๆอะครับตอนที่เราก่อนที่เราจะไปเรียนที่อังกฤษอะไรเงี้ยเราก็เลือกแบบคณะที่เราอยากเรียนคุยกับที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วแบบรู้สึกว่าพอเราไปอยู่ในจุดที่แบบว่ามันใกล้จะจบแล้วอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าแบบเราพอเราไปที่นู่นอะไรเงี้ยมันพุ่งตรงเราอาจจะแบบได้เจออะไรหลายๆอย่างที่แบบมันเปิดโอกาสเราเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าเรายังอยากทำตรงนี้อยู่อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นความรู้สึกเดียวกันกับตั้งแต่ก่อนที่จะไปอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบมันไม่มีอาชีพอื่นเราอยากเป็นอาชีพนี้แบบจริงๆอะไรเงี้ยครับเรา
เออ อืมอืม
มันเรารู้สึกว่าเราอยากทำตรงเนี้ยแบบให้มันเป็นอาชีพให้ได้จริงๆอะไรเงี้ยครับก็ไม่มีอาชีพอื่น
อื มเนาะ
สุดยอดแต่ที่บ้านก็สนับสนุนด้วยใช่ไหมแบบ
โอเค
ใช่ใช่
open เต็มที่เลยให้มาเรียน
ว้า
ใช่
วแต่ว่าเลือกคณะไปซะยากเหมือนกันนะเรา <laughs> เออดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว ต่อ
โอเคครับ
มา
ไปค่ะ
ไข่ที่สอง
ส่งทางนู้นเลย
เอามาค่ะมาโอเค
โอเค
อันนี้น่าจะไม่ยากเท่าไหร่เลขต่อกันเลยหมายเลขห้าค่ะ
หมายเลข5นะคะ มีของสะสมหรือของที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ว้า ว
มีครับมีเป็น เขาเรียกอะไรอะรถแบบเป็นรถของเล่นนะครับ แบบมันรถไม่รู้พี่รู้จักว่าชื่อรถ Hot Wheels ครับแบบเป็นรถเล็กๆเหมือนเป็น feel แบบโมเดลรถเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ๋อชอบสะสมโมเดลรถ
ใช่ใช่ประมาณนั้นแล้วก็เมื่อก่อนมี
อืม
เป็นอุลตร้าแมนครับ
โอ้
ผมชอบดูอุลตร้าแมนมาก
อุลตร้าแมนอะไรคะ
อุลตร้าแมนโอ
ที่ชอบที่สุด
อุลตร้าแมนไดนารู้จักไหม
โอ้เคยได้ยินมาค่ะใช่นี่คอสมอสค่ะ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
<laughs> เหมือนจะมาสายเดียวกันไง
หน้าที่หน้าเด็กๆหน่อยวะครับ คอสมอสที่หน้าเหมือนพี่เลย
อุ้ยเอาช็อตเลยเมื่อกี้ช็อตเลยหน้าเด็กๆเอ้ยกำลังคิดอยู่คอสมอสมีสามร่างซะด้วย
ตอน
ที่มันตัวสีน้ำเงินใช่ไหม
ใช่มีสีแดงและสีน้ำเงินเออเริ่มเอาใหญ่แล้วเริ่มไปใหญ่แล้ว
ใช่ ครับ
มาต่อเลยค่ะอันสุดท้ายของเรา
มา สุดท้ายสุดท้าย
จะได้อะไรเอ่ยเอ
นี่ครับ
คิดว่าจะเป็นหมายเลข อุ้ยมันเป็น challenge ค่ะเอ้
เฮ้ ยในที่สุด
ย นี่ตั้งแต่ทำมาเจอครั้งแรก
ไม่เออตั้งแต่ทำพิธีกร
จริงปะเนี่ย
ใช่ปะ
มาไม่เคยมีคนตอบ challenge ได้เลย
เจอครั้งแรก
challenge นะคะก็คือ ทำท่า pose ประจำตัวที่คิดว่าเนี่ยแหละเรา
นี่กี่ท่าคะท่าเดียว
โอ้
อ๋อท่าเดียวทำกับกล้อง
ท่าเดียวโอเค
5 วิให้เวลา
ให้ 5 วิโอเค
ห้าวิเลยครับ
พร้อมยัง
เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ
ที่เป็นเราที่เป็นเรา
<laughs> ที่เป็นเราทุกคนโฟกัสเลยนะคะ กล้องพร้อมเลย
เป็น feel แบบ เออเป็น feel แบบ
<laughs> ขายขำหรือว่าขายเท่
เท่ๆเอาแล้วกัน ขายเท่
เออ
อ๋อ
แล้วขายเท่
ขายหล่อขายหล่อ
ขายเท่ขายหล่อขายหล่ออ่ะ
เอาแบบเฟี้ยวๆแล้วนะ
พูดชื่อตัวเองด้วยนะ
เฟียวเฟียวพูดชื่อ
พูดชื่อตัวเองด้วย
อ่าอย่างหนึ่งสองสาม
ตัวเองแล้วก็ทำท่า
สวัสดีครับทุกคนผม BONDLOON ครับ
เออ
โคตรเด็กเลย
เอ้ยนี่
เอาหรอกเอา
ทีมงานเรา หลงเสน่ห์เลยเออ
ขอบคุณครับ
น่ารักน่ารัก
โอ้โห
ครับ
สุดยอดไปเลยสามคำถามมันเร็วมาก
ครับ
ใช่ไหมแล้วความสนุกของเรามันก็จบลงแล้วใช่ไหมเอาทิ้งท้ายไหมเออ
ให้ฝาก ฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าหาฟังได้ที่ไหนรับชมได้ที่ไหนติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ใช่ครับ ครับผม
ครับก็ ฝากแฟนๆ BMAXZ TV นะครับ ก็สามารถติดตามผลงานของ BONDLOON นะครับ ได้ที่โซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเลยครับ แล้วก็เพลงได้ทุกสตรีมมิ่งเหมือนกันครับ พิมพ์คำว่า BONDLOON ครับ BONDLOON ครับผม ขอบคุณมากครับ
แล้วเพลงใหม่ของเรา
เพลงใหม่ของผม
เพลงล่าสุดของเรานี้ก็
ก็ฟังได้ที่ทุกสตรีมมิ่งแล้วก็ทุกโซเชียลมีเดียเหมือนกันครับ
ย้ำชื่อเพลงเลยค่ะเผื่อเขาจะ search หาตอนนี้เลย
ชื่อเพลงว่ารักแท้ไม่แพ้ระยะทางครับ ภาษาอังกฤษคือ
นี่
LDR ครับผม
เอ๊
ไปหาฟังรับชมกันเยอะๆนะคะทุกคน
ใช่คร
ขอบคุณมากคั
แล้ววันนี้เรา
บ
รับ
มีสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือร้านอาหารแซ่บอินดี้ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ะ และวันนี้โอ้โห
<laughs>
มันหมดเวลาของเราหมดลงแล้วชาว
เออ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 ได้ค่ะ
BMAXZ ทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามช่อง BMAXZ TV ไว้ด้วยนะคะ ว่าเราจะสัมภาษณ์ศิลปินท่านไหนกันต่อไป
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณน้องบอลลูนมาก
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ไว้เจอกันค่ะ
บ๊ายบาย